คำเตือน คำพยากรณ์ที่ท่านจะได้รับชมรับฟังต่อจากนี้ไปเป็นเพียงการใช้ลัคนาเพียงดวงเดียว หากท่านต้องการคำพยากรณ์ที่ละเอียดและเป็นการส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ดังภาพ สวัสดีครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่าน กลับมาพบกันอีกกับคนเกิดลัคนากุมประจำเดือน เมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยคนเกิดลัคนากุมในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเรื่องเด่นๆและเป็นเรื่องดีก็คือในเรื่องของความรัก ความรักของคนเกิดลัคนา กุมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหามาตั้งแต่ช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็มีปัญหามาอย่างต่อเนื่อง และในช่วงของ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยมีปัญหามากเลยก็คือในช่วงของ วันที่ สิบห้า เดือนมีนาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่หลังจากวันที่ ยี่สิบสาม เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ย เรื่องของความรักเนี่ยเริ่มคลี่คลายหรือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับผมทั้งนั้นเนี่ยคนเกิดลัคนา กุมเนี่ยความรักจึงค่อนข้างที่จะดีแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเรื่องที่มีปัญหาอยู่เนี่ยมันจะคลี่คลายหรือว่าเจรจาไกล่เกลี่ยกันได้หรือว่าเคยห่างเหินกันเพราะว่าเคยมีปากมีเสียงหรือทะเลาะวิวาทกันเนี่ยจะเริ่มดีขึ้น แต่จะเริ่มกลับมาเนี่ยดีมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเป็นลำดับขึ้นไปเนี่ยก็คือคงจะต้องรอหลังวันที่หนึ่งเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ดาวพฤหัสย้ายจากภพสัจจะไปสู่ภพพันธุของคนเกิดลัคนา กุมนั่นเองนะครับ เรื่องการงานของคนเกิดลัคนากุมก็คงจะเหมือน เรื่องของความรักนั่นเอง การงานเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาการงานเนี่ยค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยตั้งแต่วันที่ สิบห้า เดือนมีนาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งก็มีปัญหาต่อเนื่องมาตลอด และหลังจากวันที่ ยี่สิบสาม เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นต้นไปเนี่ยการงานเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีรวมถึงมีโอกาสที่จะโยกย้าย ปรับตำแหน่งหรือเปลี่ยนแปลงตำแหน่งนะไปในทางที่ดีก็คือหลังวันที่ หนึ่ง เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ดังนั้นเนี่ยใครที่อยากจะเปลี่ยนงานอยากจะหางานใหม่หรืออยากจะเลื่อนตำแหน่งหรือจะปรับตำแหน่งหรือยกย้ายเนี่ยไปจากที่ดีๆขึ้นเนี่ยก็คงต้องรอหลังวันที่ หนึ่ง เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ มาดูในเรื่องของการเงินเนี่ยการเงินค่อนข้างที่จะมีปัญหาแล้วก็การเงินเนี่ยมีปัญหาอยู่ในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เดือนเมษายนจนถึงวันที่ หนึ่ง เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยการเงินที่มีปัญหาเนี่ยมักจะมาจากเรื่องของรายจ่ายเป็นหลัก ซึ่งรายได้เนี่ยอาจจะเท่าเดิมแต่รายจ่ายมันจะเพิ่มขึ้น นั่นก็หมายถึงว่าท่านมีปัญหาเรื่องการเงินอย่างแน่นอนนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของการเงินเนี่ยให้ระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกลวงมาจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเอกสารสัญญาต่างๆเนี่ยจะทำให้ท่านผิดพลาดในเรื่องของการเงินก็เป็นไปได้นะครับ รวมถึงในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนากุมเนี่ย เรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะมีการเงินเนี่ยไปซื้อจับจ่ายสิ่งของที่มันสิ้นเปลือง หรือว่าสิ่งของที่มันหรูหราแต่ว่าเข้ามาแล้วเนี่ยซื้อมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้เกิดให้ก่อรายได้ขึ้นมานั่นเองนะครับผมก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วย ถ้ามีเงินก็ต้องระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย ฟุ่มเฟือยหรือว่าฟุ่มเฟือยก็เป็นไปได้นะครับผมในช่วงของเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ด เนี่ยมีปรากฏการณ์ทางด้านโหราศาสตร์ที่สำคัญสำคัญเนี่ยอยู่สองเหตุการณ์ด้วยกันมาเริ่มกันที่เหตุการณ์แรกกันนะครับ คนเกิดลัคนากุมหลังจากที่ดาวอาทิตย์ซึ่งแทนด้วยเลขหนึ่งในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นเนี่ยย้ายเข้าไปสู่ภพศาสตร์ชะของคนเกิดลัคนากุมในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนากุมเนี่ยจะมีโชคลาภมาจากเรื่องของการติดต่อ เกี่ยวกับในเรื่องของการงานช่วงนี้เนี่ยปัญหาของคน ลัคนากุมที่เคยมีปัญหาอยู่เนี่ยจะได้รับการแก้ไขจะมีลูกน้องหรือว่าผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เข้ามาช่วยเหลือรวมถึงในช่วงนี้เนี่ยคนลัคนากุมเนี่ยมีโอกาสที่จะเดินทางไกลหรือว่าเดินทางไปเที่ยวหรือว่าในช่วงนี้เองเนี่ยมีโอกาสที่จะเดินทางออกไปข้างนอกพบปะผู้หลักผู้ใหญ่ติดต่อราชการรวมถึงไปทำบุญไหว้พระเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาก็ได้นะครับผม แล้วก็ช่วงนี้เองคนเกิดลัคนากุมเนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายซึ่งรายจ่ายเนี่ยมันจะเข้ามา เยอะผิดปกติมาจากการที่ตามอกตามใจตัวเองมากเกินไปทำให้คนเกิดลัคนากุมในช่วงนี้เนี่ยเรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างติดขัดอยู่บ้าง ซึ่งเรื่องของการเงินเนี่ยมันจะดีขึ้นก็คือหลังวันที่ สิบสี่ เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนดาวอาทิตย์เนี่ยที่อยู่ในราศีเมษเนี่ยจะส่งผลดีถึงวันที่ สิบสี่ เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ คนเกิดลัคนากุม หลังจากที่ดาวอังคารซึ่งแทนด้วยเลขสามทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นย้ายเข้าสู่ภพกดุมภะของคนเกิดลัคนากุม ในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนากุมนั้น ระวังเรื่องค่าใช้จ่าย ช่วงนี้จะมีเรื่องของการจ่ายออกมากกว่าปกติ รวมถึงในช่วงนี้เนี่ยในเรื่องของสุขภาพก็ให้ระวังเรื่องของกรดไหลย้อน หรือว่าเกี่ยวกับโรคหลอดเลือด หัวใจ รวมถึงในช่วงนี้เนี่ยให้ระวังเรื่องของการขับถ่ายจะผิดปกติ รวมถึงช่วงนี้เนี่ยเรื่องรายรับนั้นอาจจะไม่ปกติ หรืออาจจะน้อยกว่าปกติกว่าที่ เป็นอยู่ รวมถึงในช่วงนี้เนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องของการเดือดร้อนมาจากบุคคลที่อายุน้อยกว่ารวมถึงบุตรหลานและบริวาร สัตว์เลี้ยงจะนำ ความเดือดร้อนมาสู่ท่านได้ รวมถึงช่วงนี้เนี่ยบุตรหลานหรือว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยอาจจะเจ็บจะป่วยก็ได้นะครับผม โดยเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยจะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และอยู่ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ก็ขอจบคลิปคนเกิดลัคนากุมประจำเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ